คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ เรายังตะลอนกันอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หลายคนนะคะคงยังไม่คุ้นเคยกับคำว่าเค็มบักนัด วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับชื่อนี้กันนะคะ เค็มบักนัดคร่าวๆเลยนะคะ นั่นก็คือการเอาสับปะรดแล้วก็ปลามารวมกันค่ะ แล้วก็คล้ายๆกับเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารได้หลากหลายเมนู วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูเกี่ยวกับเค็มบักนัดนี่นะคะ แต่ว่าเรามีตัวช่วยนั่งอยู่ข้างๆนี่เองนะคะ สวัสดีค่ะกำนันต่อมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ให้กำนันเล่าให้ฟังหน่อยว่าเค็มบักนัดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ค่ะ อ๋อ เค็มบักนัดนี่ก็คือจะเป็นภูมิปัญญาถิ่นของชาวอุบลนะคะ
ค่ะ
คือปลาเยอะ เราอยู่ใกล้แม่น้ำ เราเป็นลูกแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงนะคะ เราก็จะเอาวัตถุดิบที่มันมีตามธรรมชาติ ก็คือปลาเทโพ หรือคนอุบลเรียกว่าปลาปึ่ง มาทำถนอมอาหารนะคะ คือเก็บไว้กินนานๆ ในขั้นตอนการถนอมอาหารคือเราจะเอาสับปะรดปลาเทโพมาคลุกเคล้าเข้ากันคั้นด้วยเกลือ ก็จะเก็บใส่ขวดหรือขวดโหลหรือขวดแก้วอะค่ะ ก็จะเก็บคล้ายๆการทำปลาร้า
บักนัดเนี่ยก็คือสับปะรดแต่ว่าคนอีสานเรียกว่าบักนัด
ใช่ค่ะ บักนัดค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเค็มบักนัด
เค็มบักนัดค่ะ
อย่างนี้นี่เองนะคะ
วันนี้กำนันป๋อมจะทำเมนูหลนเค็มบักนัดให้เราได้ชิมกัน วัตถุดิบที่ต้องเตรียมคือน้ำกะทิ เค็มบักนัด พริกสด หอมแดง แครอท น้ำปลา น้ำตาล มะเขือ แล้วก็ผักชีค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เริ่มจากใส่กะทิลงไป จากนั้นตามด้วยเค็มบักนัด รอสักครู่ค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะได้กลิ่นหอมจากสับปะรดแล้ว จากนั้นก็ทยอยใส่แครอท มะเขือ พริก รอสักครู่ค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่หัวกะทิตามลงไป ระหว่างนี้ก็ลองชิมดูนะคะว่าใครชอบหรืออยากเพิ่มรสไหน แต่จานนี้บอกเลยว่า
นัวมากๆ
เคล็ดลับของเมนูนี้คือต้องใช้เค็มบักนัดมากกว่าน้ำกะทิหนึ่งเท่า ถึงจะทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมแล้วก็นัว จากนั้นนะคะกำนันป๋อมก็ใจดีทำผัดฉาปลาคังให้เราได้ชิมกันด้วย ซึ่งปลาที่นี่ก็สดใหม่เนื้อแน่น เป็นของดีอีกหนึ่งอย่างของอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ถึงเวลาที่รอคอยแล้วนะคะ มาชิมกันดีกว่า เริ่มจากเมนูพระเอกของเรา ล้นเค็มบักนัด หืม รสชาติออกจะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนิดๆ สามรส อร่อยลิ้นฝิ่นมากๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันสุดๆ ส่วนผัดฉาปลาคังก็เนื้อแน่น ปลาหวานไม่มีกลิ่นคาว เพราะว่าสดมากๆนั่นเอง นับเป็นของดีที่ใครมาก็ต้องลิ้มลอง นอกจากนี้เค็มบักนัดยังสามารถนำมาปรุงเป็นเมนูอื่นๆที่อร่อยชวนกินได้อีกหลากหลายเมนู นอกจากล้นเค็มบักนัดแล้ว ยังสามารถนำไปทำยำเค็มบักนัด ตุ๋นเค็มบักนัดได้อีกด้วย แต่ชาวอีสานส่วนใหญ่จะนิยมกินกันโดยที่ไม่ต้องนำไปปรุงรสได้เลยค่ะ แค่กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บนัวแล้วค่ะ
ส่วนมากก็จะทานดิบ ทานดิบก็คือคล้ายๆกุ้งจ่อม ทานกับเครื่องเคียง คือจะมีพริกซอย หอมซอย แล้วก็ ทานเลยค่ะ กับแกล้มด้วยเคียงด้วยผักนะคะ
ส่วนเค็มบักนัดที่ใช้วันนี้ก็เป็นฝีมือของกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาบ้านด่านใหม่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ชาวบ้านที่นี่ก็รวมกลุ่มกันทำการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาหลากหลายอย่าง
นี่แหละค่ะ เค็มบักนัด ส้มปลา แจ่วบอง โอท็อปห้าดาว อย่างที่ ถ่ายเราไปดูกันมาค่ะ ที่พาไปชมค่ะ ก็จะเป็นส่วนมากของเจมจะเป็นเน้นเป็นอาหารปลาค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำสดๆ ของเรานี่จะเนื้อแน่นตัวโต
นับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้สืบทอดมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน จากเคยเป็นวิธีการถนอมอาหารแบบธรรมดา ก็กลายมาเป็นของหมักของดีของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ใครมาก็ไม่พลาดที่จะลิ้มลอง และซื้อไปเป็นของฝากค่ะ วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน